ที่สหกรณ์ที่ที่มีนโยบายมาสามอย่างก็คือในเรื่องของ หนึ่งคือส่งเสริมอาชีพ สองขยายเปิดช่องทางการตลาดนะครับแล้วก็สามคือลดการฟ้องนโยบายที่เราเน้นที่สุดก็คือส่งเสริมอาชีพ เพราะปัจจัยหลักจริงๆแล้วเรื่องการส่งเสริมอาชีพนี่สำคัญที่สุด
สหกรณ์เป็นองค์กรทางเศรษฐกิจและสังคม ที่สมาชิกร่วมกันจัดตั้งขึ้นด้วยการลงหุ้นร่วมกัน จัดการร่วมกันในการผลิตการจำหน่ายสินค้าหรือบริการตามความต้องการร่วมกันดำเนินกิจการเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม โดยช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพของสมาชิก และช่วยยกฐานะความเป็นอยู่ของสมาชิกให้ดีขึ้น สหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจำกัดเกิดจากการควบรวมเข้าด้วยกันจากสหกรณ์ประเภทหาทุนในพื้นที่จำนวน ห้าสิบสอง สหกรณ์ภายหลังพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีผลบังคับใช้ ในชื่อสหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษชนิดไม่จำกัด ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นายทะเบียนสหกรณ์ได้เห็นชอบให้สหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษชนิดไม่จำกัดถือใช้วงเงินกู้ยืมประจำปีเป็นครั้งแรกในวงเงิน สอง ล้านบาทและมีสมาชิกเมื่อเข้าควบรวมกันจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบ คน มีทุนและหนี้สิน หนึ่งล้านหกหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เก้าสิบหก สตางค์ มีเงินสำรอง สองแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด บาท สี่สิบสอง สตางค์ พร้อมทั้งได้เปลี่ยนชนิดของสหกรณ์จากชนิดไม่จำกัดเป็นจำกัดเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ณ เวลานั้นได้มีสหกรณ์การเกษตรในพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษสองแห่งคือสหกรณ์การเกษตรประสานสิริคำจำกัดและสหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจำกัดจึงมีมติควบเข้าด้วยกันเป็นสหกรณ์เดียวอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีสมาชิกแรกควบรวมกันเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหก คน มีทุนและหนี้สิน ห้าล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท สิบหก สตางค์ มีเงินสำรอง สี่แสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ และใช้ชื่อตามจดทะเบียนว่าสหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจำกัดและได้อาศัยใช้สถานที่อาคารสำนักงานสหกรณ์อำเภอเมืองศรีสะเกษ เป็นสถานที่ดำเนินกิจการซึ่งปัจจุบันคือสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จึงได้เริ่มก่อสร้างอาคารสำนักงานของตนเองขึ้น ปัจจุบัน สหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจำกัด ได้ดำเนินธุรกิจเพื่อบริการแก่หมู่มวลสมาชิก สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายสินเชื่อ ให้บริการเงินกู้แก่สมาชิก ในรูปแบบเงินสด และวัสดุทางการเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพของสมาชิก โดยคิดดอกเบี้ยในอัตราที่ยุติธรรม การให้เงินกู้ของสหกรณ์นั้น คำนึงถึงความต้องการเงินกู้ตามแผนการผลิต รายได้ ความสามารถในการชำระหนี้ ประวัติการชำระหนี้ของสมาชิก โดยคณะกรรมการดำเนินการ หรือกรรมการเงินกู้ จะเป็นผู้พิจารณากำหนดวงเงิน และระยะเวลาส่งชำระคืนตามที่เห็นสมควร
อ่าการส่งเสริมสหกรณ์นี้คือ มีโครงการที่ดีเข้ามาค่ะ คือมีการส่งเสริมการเลี้ยงโคกระบือ ให้สมาชิกทุกคนได้มีอ่ารายได้ส่งเสริม มีรายได้เสริม ในการที่เราจะไปพัฒนาใช้หนี้สหกรณ์ณตอนนี้ ทำข้าวไม่ประสบผลสำเร็จก็คือว่าไม่เงินไม่พอไปใช้หนี้ และตอนนี้หนูหันมาเลี้ยงโคกระบือมากขึ้น อ่าเพราะว่าพอเลี้ยงไปสักพักประมาณอ่าปีหนึ่งเราก็จะเรามีแม่พันธุ์อยู่สี่ห้าตัวเนาะพอออกลูกมาสี่ห้าตัวคือประมาณค่าก็คือประมาณตัวละอ่าขั้นต่ำก็คือประมาณตัวละ หกเจ็ดหมื่นถึงสี่แสนห้าแสนก็ว่าไปแล้วแต่พันธุ์ดีออกมานะคะ ก็ถือว่าโครงการที่สหกรณ์ได้แนะนำและส่งเสริมเข้ามา ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ฝ่ายการตลาด โดยสหกรณ์ได้จัดหาสินค้า สิ่งของที่จำเป็น และสินค้าที่มีความต้องการของสมาชิกมาจำหน่ายในราคายุติธรรม มีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพดี มีมาตรฐานถูกต้อง เช่นวัสดุการเกษตร วัสดุอุปกรณ์ สินค้าอุปโภคและบริโภคในครัวเรือนต่างๆ เป็นต้น และในทุกสิ้นปีการเงิน หากมีเงินส่วนเกินจากค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจหรือที่เรียกว่ากำไร ก็จะแบ่งเป็นเงินปันผลให้กับสมาชิกที่มาอุดหนุนสินค้า โดยในฝ่ายการตลาดนี้ ได้มีการแยกหน่วยย่อยธุรกิจออกเป็น ห้า ธุรกิจคือ หนึ่ง ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ในกลุ่มที่เป็นปัจจัยการผลิตด้านการเกษตร เช่นปุ๋ยเคมี ยาปราบศัตรูพืช เครื่องจักรกลการเกษตร และเคมีภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆ สอง ธุรกิจศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ จัดจำหน่ายสินค้าในกลุ่มอุปโภคและบริโภค เพื่อให้บริการบรรดาสมาชิกและบุคคลทั่วไป โดยสินค้าและบริการส่วนหนึ่ง เป็นสินค้าในเครือข่ายของสหกรณ์ตามภูมิภาค และจากทั่วประเทศ สาม ธุรกิจสถานีบริการน้ำมัน ซึ่งสหกรณ์มีสถานีบริการน้ำมันบางจากขนาดกลาง แปด ตู้ สิบหก หัวจ่าย เพื่อจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงชนิดต่างๆให้กับสมาชิก และบุคคลทั่วไป ณ บริเวณสำนักงานสหกรณ์ ถนนทองมาก อำเภอเมืองศรีสะเกษ สี่ ธุรกิจปุ๋ยสั่งตัด สหกรณ์ได้มีการจัดจำหน่ายปุ๋ยเคมีผสมสูตรต่างๆ ตามความต้องการของลูกค้า หรือที่เรียกว่าปุ๋ยสั่งตัด ให้กับสมาชิกและบุคคลทั่วไปที่ต้องการ ธุรกิจโรงสีแปรรูปข้าว สหกรณ์ได้มีการสีแปรรูปข้าวออกจำหน่าย โดยได้รับซื้อจากสมาชิก มาทำการสีแปรรูปออกสู่ตลาด ซึ่งข้าวจากสหกรณ์ของเราเป็นข้าวคุณภาพดี มีความต้องการในตลาดสูง ทั้งผลิตในตราสินค้าสหกรณ์และส่งให้กับคู่ค้าภายนอก ฝ่ายบัญชีและการเงิน สหกรณ์ได้ดำเนินธุรกิจรับฝากเงิน ลักษณะเช่นเดียวกับสถาบันการเงินทั่วไป โดยรับฝากเงินจากสมาชิก ทั้งประเภทฝากประจำและเงินฝากออมทรัพย์ มีการจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากในอัตราที่สูงกว่าธนาคารพาณิชย์ ซึ่งการที่สมาชิกฝากเงินไว้กับสหกรณ์นั้น จะเกิดประโยชน์ทั้งในส่วนของสมาชิกและสหกรณ์ คือเป็นการส่งเสริมให้สมาชิกรู้จักการออม สมาชิกได้รับผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยเงินฝาก และเป็นการส่งเสริมการระดมทุนภายในของสหกรณ์เอง ทำให้สหกรณ์พึ่งพาแหล่งเงินทุนจากภายนอกลดลง และนอกจากการดำเนินธุรกิจแล้ว สหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจำกัด ยังได้มีการส่งเสริมการเกษตรให้กับสมาชิก ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งของสหกรณ์ เพราะการส่งเสริมการเพาะปลูกให้มีประสิทธิภาพนั้น ผลผลิตที่ได้ย่อมมีปริมาณและคุณภาพสูง ส่งผลให้สมาชิกที่ได้รับการส่งเสริมมีรายได้สูงขึ้นตามไปด้วย
ค่ะก็สำหรับนโยบายของสหกรณ์นะคะ ท่านประธานก็มีนโยบายมาลงสู่กลุ่มสมาชิกนะคะ สิ่งแรกก็คือการส่งเสริมอาชีพในการเลี้ยงโคนะคะ ซึ่งเป็น แทบจะว่าเป็นเป็นโครงการหลักในการที่จะดำเนินการนะคะ ตอนนี้ก็มีสมาชิกมาเข้าร่วมโครงการประมาณ สามสิบ รายนะคะ สาเหตุที่ต้องมีโครงการนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ในส่วนตัวของสมาชิกซึ่ง เกษตรกรที่เราได้สัมผัส นอกเหนือจากการทำนาแล้วเราจะไม่มีอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรนะคะ ซึ่งในส่วนของอาชีพเสริมตัวนี้ผู้จัดการได้ เป็นตัวนำร่องให้นะคะ ก็คือใช้ทุนตัวเองเพื่อเป็นฟาร์มตัวอย่างให้ให้กับพี่น้องเกษตรกร นอกจากนั้นก็มีโครงการ ที่จะลงสู่กลุ่มนะคะ ทีนี้โครงการต่างๆจะเริ่มจากยังไงนะคะ ก็ผ่านมติคณะกรรมการมีระเบียบถือใช้นะคะในส่วนนี้ประเด็นก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างให้กับสมาชิกนะคะ
กว่า สี่สิบเจ็ด ปี ที่สหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจำกัด ได้ยืนหยัดเคียงข้างหมู่มวลสมาชิก บริหารจัดการธุรกิจภายใต้หลักธรรมาภิบาล จนทำให้สหกรณ์เล็กๆในวันนั้น เติบโตจนกลายเป็นองค์กรขนาดใหญ่ ที่มีสมาชิกเพิ่มขึ้นกว่า หกพัน คน มีสำนักงานเป็นของตนเอง ตั้งอยู่บนพื้นที่ สาม ไร่ ริมถนนทองมาก อำเภอเมืองศรีสะเกษ และพร้อมขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต เสริมสร้างเศรษฐกิจและสังคมที่ดีให้แก่หมู่มวลสมาชิกตลอดไป